ตัวแทนชุมชนน้อมเกล้าค่ะ บึงพระรามเก้าพัฒนาค่ะ
เรียนท่านประธานในพิธีพลโทเชิดชัยเอียมชัยศรี คณะกรรมการบริษัท บ้านบึงเวชกิจคณะกรรมการบริหารคณะกรรมการแพทย์ ได้จัดกิจกรรมด้านสุขภาพอนามัยเพื่อบ้านวัดโรงเรียนและประชาชนทั่วไป โดยบริษัทเมิร์คชาร์ปแอนด์โด เมิร์ค โดย เอ็ม เอส ซี ในการจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติในในครั้งนี้ มูลนิธิธัญรักษ์บริษัทไทยเบเวอเรจ โดยคุณเจริญและคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี
เนื่องในวันยิ่งมหามงคลคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ข้าพเจ้าในนามของคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาบริษัทบ้านบึงเวชกิจจำกัด ขอขอบคุณคณะผู้บริหารพระราชบริพารแพทย์และพนักงานคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาบริษัทบ้านบึงเวชกิจจำกัด บริษัทและหน่วยงานต่างๆจากภายนอกที่ได้ร่วมใจ จัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล สิบสอง สิงหามหาราชินี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ทรงห่วงใยประชาชน ได้ทรงงานเพื่อส่งเสริมการพัฒนางานหลายด้านเช่น งานศิลปาชีพพิเศษเกียรติคุณขจรไกลมีคุณเอกอนันต์แก่ประเทศชาติ ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ข้าพเจ้าขอเชิญชวนทุกท่านในที่นี้ ตั้งจิตสัตยาธิษฐานร่วมกัน เราข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยเทวานุภาพแห่งองค์พระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดอนุบาลองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ให้ทรงพระเกษมสำราญทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนา
นำแสดงโดยเด็กหญิงอัญญามนต้นคำเด็กหญิงสุภการฤกษ์จิตเด็กหญิงกรพัฒน์เสวานนท์เด็กหญิงพิชามนเกิดเต็มภูเด็กหญิงลัคนาพรภูริเทเวศเด็กหญิงระวินนิพาสินธุวานนท์และเด็กหญิงภูสนาม่วงคำขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่นักแสดงและขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
พ่อเป็นดังสายธารกว้างให แม่เราพงไพรคอยเกื้อกูลกันมา แผ่นดินนี้มีน้ำและป่าอุดมสมบูรณ์ล้ำค่า ให้พึ่งพิงทำกิน มานาน บ้านเรามีพ่อเป็นเสาหลัก ทำงานเหนื่อยหนักไม่เคยพักสักวันยังมี แม่อยู่เคียงข้างกัน แม่ ผู้อยู่เป็นเพื่อนไม่เคยห่างไกล แม่คือแม่ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน จะกี่รอยเท้า จะไป เมื่อพ่อที่เราริน ทั่วทุกถิ่นมีแม่ติดตามไม่หวั่นไหว แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้าหนักหนา
เรียน นักแสดงนะคะจากทางโรงเรียนพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ ค่ะมอบรับของที่ระลึกเลยค่ะ
ค่ะ คุณหญิงวรรณานะคะ ก็จะมีท่านอาจารย์เชิดชัยนะคะ
ในทีนี้ถ้าไม่มีการแสดงสวยงามนี้ได้ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการสหสุขมนตรีเป็นผู้ฝึกซ้อม ในงานการแสดงนี้ค่ะ ค่ะลำดับถัดนี้ก็จะเป็นการ ร้องขับร้องเพลงจากคณะนักร้องวงพี่โยกสีฟ้า
เทียนชัยศรีนะคะแล้วก็มีคุณรองศรีเกตสูงนะคะก็กำลังมอบของที่ระลึกให้แก่นักเรียนน้องๆนะคะ
จำนวนทั้งหมดที่เป็นอย่างมากนะคะเป็นอย่างสูงเลยกับคุณ จิ
ประพรนะคะปทุมเทวาภิบาลนะคะ
ราพรปทุมเทวาภิบาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนพระรามเก้ากาญจนาภิเษกและผู้ฝึกซ้อมการแสดงคุณวริศราสหสุขมนตรีค่ะและรวมขอบคุณถึง ผู้บริหารของทางเราที่มอบของรางวัล
ที่ระลึก
ที่ระลึกจากทางคลินิกศูนย์แพทย์ให้แก่นักแสดง
นักดนตรี
และ ผู้ฝึกซ้อมค่ะผู้อำนวยการด้วยนะคะ ก็กำลังถ่ายภาพกันอยู่ตอนนี้ค่ะวันนี้มาเป็น
ที่การถวายพระพรจิตตลีลาแล้วก็ดนตรีไทยนะคะมอบรับของที่ระลึกจากคณะท่านผู้บริหารค่ะ
ขอจัดระเบียบแถวนิดนึง
อ๋อมาดูเสื้อเหรอ
ครับครับผมได้ครับ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็ได้แค่นี้นะ
ห้องน้ำอยู่
ตรงไปทางนี้นะคะแล้วก็อยู่ด้านริมเลย
เอาไปเผื่อไปไปไปที่ห้อง ไป ไปร้านบางดู